เฮ้ยคลิปนี้แจก Razdor ห้ารางวัลมาลง ไอ ดี กันเร็วว้าว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผมตามที่ผมบอกไปเมื่อวานนะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมจะมีคลิปของเจ้าฮาร์ปี้ที่ใช้ Razdor กับเจ้ากับซามูต้ามาผมแต่ว่ามีคลิปพิเศษแจกรางวัลแทรกเข้ามาก่อนครับผมแต่ก็ก็ดีนะ แจกรางวัลให้เพื่อนๆดีกว่าครับผมเดี๋ยวคลิปฮาร์ปี้กับของไอ้คลิปของเจ้าฮาร์ปี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาลงพรุ่งนี้นะครับติดตามกันด้วยล่ะ วันนี้นะครับผมจะมาแจกปืน Razdor จำนวนห้ารางวัล อ่า ปืน Razdor ครับผมเป็นปืนปืนใหม่นะเมื่อคราวก่อนผมแจกกาโมล่าไปคราวนี้ผมแจก Razdor ครับผมมันอยู่ในซีรีส์เดียวกันนะ Razdor ครับผมเป็นปืนกลนำวิถีขนาดกลางนะ เวลาศัตรูหลบอยู่ข้างหลังก็สามารถโค้งโค้งอ้อมไปยิงได้นะตอนนี้ครับผม Razdor ของผมอยู่ที่เลเวลสาม เอ็ม เค สอง damage อยู่ที่แปดร้อยสิบสองครับผมตอนนัดนะแล้วยิงรัวๆขนาดนั้นระยะที่ห้าร้อยเมตรครับผมแล้วก็เวลา reload เนี่ยแต่ว่ามันเป็น auto reload นะแต่ว่าถ้าเกิดเรายิงจนหมดแล้ว reload จนเต็มเนี่ยครับผมมันใช้เวลาสิบสามวินาที ส่วนปืนนี้ระยะทำการก็จะเหมือนเจ้ากาโมล่าครับผมถ้าเกิดเกินหนึ่งร้อยห้าสิบไปเนี่ยกระสุนนำวิถีถึงจะทำงานอ่าแต่ถ้าเกิดใกล้เข้ามามันก็จะยิงไปปกติครับผมเราจะต้องเล็งเอง อ่าแต่ถ้าเกิดเกินหนึ่งร้อยห้าสิบไปเงี้ยเราหันซ้ายหันขวาให้ไม่หลุดกรอบเขียวนั้นเราก็สามารถที่จะโดนศัตรูแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะอืมเพราะว่ากระสุนมันจะเข้าทุกเม็ด <laughs> ส่วนกติกาในการลุ้นรับ Razdor ก็ง่ายๆครับผมเหมือนเดิมเลย ขั้นแรกนะครับผม ทำอะไรกดติดตามช่องนี้ก่อนเลยนะกดหรือยัง โอเคต่อไปสองนะครับผมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ นะกดก่อนเลย โอเคแล้วสามนะครับผมนี่คือสำคัญมากๆเลยนะในช่องคอมเมนต์ครับผมพิมพ์ hashtag WRwinRazdor เว้นวรรคตามด้วย ไอ ดี แล้วก็ platform ของเพื่อนๆนะครับผม hashtag WRwinRazdor เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างไว้ในคำอธิบายด้านล่างครับผมใน description นะไปดูกันได้ไปอ่านกันได้ครับผมแล้วก็เว้นวรรคนะครับผมแล้วก็ตามด้วย ไอ ดี แล้วก็ platform ของเพื่อนๆนะ สำหรับ platform นะผมถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นในมือถือแต่ว่าไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับผมไม่ได้ใช้ iPhone iPad เนี่ยก็คือ Android อ่า แต่ถ้าเกิดใช้ Apple ครับผมใช้ iPhone ใช้ iPad เล่นนี่ก็คือ iOS ครับผมส่วนในคอมก็จะมี My Game กับ Steam นั่นแหละครับผมประมาณนี้เลยนะ อ่ะมารวมมาลงชื่อกันเยอะๆนะปืนใหม่ครับผมเล่นมาจริงๆอ่าแล้วปืนออกยากเลยขอบอกแล้วผมอีเวนต์รอบนี้ปืนออกยากมากๆฉะนั้นเรามาลุ้นกันดีกว่า โอเค ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ Let's go.